ข้อ 3 นะครับ โจทย์บอกว่า ABC เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานที่มีพิกัดจุด A เป็น -1 2 ฮะ ดังนั้นผมวาดรูปนิดหนึ่ง ข้อนี้คือวาดรูปนี้ก็จะง่ายโคตรๆเลยนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 นะครับ โจทย์บอกว่า A คือพิกัด -1 2 โดยที่กำหนดเวกเตอร์ AB คือ 9i บวก 4j นะครับ เวกเตอร์ AB ครับ คือ 9i บวก 4j นี่ครับ นี่คือเวกเตอร์ AB ครับ นี่ AB ครับ 9i บวก 4j นะครับ นี่คือเวกเตอร์ AB และเวกเตอร์ AD คือลบ i บวก 5j ฮะ ลบ i ไปทางซ้ายแล้วก็บวก 5j ขึ้นมาข้างบนครับ นี่ครับ เวกเตอร์ AD ครับ โจทย์บอกว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานครับ แสดงว่าไงสี่เหลี่ยมด้านขนาน มันต้องเป็นแบบนี้ครับ นี่ฮะ ผมใช้เส้นอื่นดีกว่า ชึบแบบนี้ แล้วก็ต้องชึบแบบนี้ อ้าวไม่ใช่ครับ แบบนี้ ก็ต้องขึ้นมาแบบนี้ครับ สังเกตว่าเวกเตอร์เนี้ย ผมเน้นสีเขียวนะครับ เวกเตอร์ AD ตัวเนี้ยกับเวกเตอร์สีส้มเนี่ย คืออันเดียวกันนะครับ เวกเตอร์ตัวเนี้ยคืออันเดียวกัน นั่นหมายความว่านี่คือพิกัดจุด C นั่นเองครับ เราจะสังเกตว่านี่คือการบวกเวกเตอร์นะครับ ระหว่าง AB บวกกับ AD นะครับ จะได้จุดพิกัดจุด C มาครับ ดังนั้นผมก็เอา AB บวกกับเวกเตอร์ AD นั่นเองครับ เพราะ BC กับ AD นี่คือเท่ากันเนาะ การบวกเวกเตอร์ก็เอามาบวกกันได้เลยครับ ดังนั้นผมจะได้เวกเตอร์ AC เท่ากับอะไรฮะ 8i ครับ บวก 9j ครับ นั่นหมายความว่านี่คือพิกัด 8 9 นั่นเองครับ ทีนี้โจทย์บอกว่าอะไรครับ จุด A เนี่ยมันไม่ได้อยู่จุด 0 0 เนี่ย จุด A ดันไปอยู่ลบ 1 2 ครับ ลบ 1 2 อยู่ตรงไหนครับ ก็คือไปทางซ้าย 1 ครับ แล้วก็ขึ้นไปข้างบน 2 ครับ จุด A เนี่ยที่ถูกต้องต้องอยู่ตรงนี้ฮะ แสดงว่ามันคือการเลื่อนขนานนั่นเองนะครับ เราก็แค่เลื่อนไปทางซ้าย แล้วก็ ขึ้นข้างบน2ฮะ โจทย์ถามหา c ครับ c ที่ถูกต้องเนาะ c ก็ต้องเลื่อนไปทางซ้าย แล้วก็ขึ้นข้างบนอีก 2 นั่นเองครับ ตอนแรก c เป็น 8 9 ครับ เลื่อนไปทางซ้ายก็คือลบ1ครับ แล้วก็ขึ้นข้างบน 2 ครับ ดังนั้นพิกัดของจุด C ที่ถูกต้องก็จะกลายเป็น8ลบ1เหลือ 7 ครับ และ 9 บวกไปอีก 2 ตัวนี้ก็กลายเป็น 11 ครับ ดังนั้นข้อนี้เลยตอบพิกัด C คือ 7 11 นั่นเองครับ